สบายดีเนาะทุกคน <laughs> สบายดีตอนเช้ามื้อนี้วันที่ สิบสาม เดือน ห้า สองพันยี่สิบสาม เนาะ เมื่อคืนนี้เนาะเมื่อวันเมื่อคืนนี้วันที่ สิบสองหั่นเฮาเอาตุกกบเฮาลงบ่อเนาะ แล้วสิเบิ่งว่ามันสิไข่บ่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืนทั้งคืนเลยเนาะเมื่อคืนตั้งแต่เมื่อวานตอนตอนเช้ามาฝนตกแล้วเมื่อคืนนี้ก็สืบต่อตกเมื่อคืนตอนนี้ก็ฝนเซาแล้ว แต่ว่าเราจะมาเบิ่งว่า เราเอากบลงไปแล้ว มันสิได้ผลบ่ไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ <laughs> หวังว่าชุดนี้เราจะได้ลูกออดของลูกฮวกของตัวกบน้อยเนาะเพราะว่า อาทิตย์แล้วอาทิตย์ก่อนเราใส่แล้วมันบ่ไข่สองอาทิตย์เฮ็ดโปรโมชั่นให้มันนอนนำกันสองมื้อสามคืน มันก็บ่ไข่มื้อนี้ให้นอนคืนเดียวไปเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใด Let's go เราก็มาฮอดคอกกบเราแล้วไปเบิ่งว่า กบเราสิไข่บ่ ทุกคนเมื่อคืนน่ะป้าม กบอันรุ่นน้อยๆนี่นะออกมาอยู่อันแคมพี่หมดเต็มเลย ไข่บ่ไข่บ่ไข่บ่อู้ไข่อีหลี ป้า มันยังจับเป็นคู่เป็นคู่อยู่ มันยังบ่ปล่อยกัน อืม ไข่แล้วทุกคนเห็นบ่ เม็ดขาวๆนี่นะ เม็ดขาวๆนี่ดิ ดิ เออ มันจะมีเชื้อบ่น้อบัดนี้ หวังว่ามันจะมีเชื้อ อ้อ ป้ามไข่หลายอยู่ได พู้น นี่ ไข่กบนะ เออ มันสิได้ทายาทอยู่บ่น้อ แต่ว่ามันใช้เวลาบึดเดียวหนึ่งก็มันแตกนะ มันยังอันมีโปรโมชั่นอยู่ ยังสปือฮือกันต่ออยู่ เมื่อคืนนี้นะลืมมาถ่ายให้เบิ่ง ป้า ตัวนี้เนี่ยซ้อนสามเลย <laughs> ว้าว ซ้อนสามเลย ปล่อยแหน่ตัวหนึ่งแหน่ <laughs> อ๋อญี่ปุ่นเป็นคู่เป็นคู่เห็นบ่ เมื่อคืนนี้นะตัวแม่บ่ว่างจักโตเลย ตัวผู้ซ้อนหมดเลย เมื่อคืนนี้ เบิ่งกันอยู่แคมป์สระเห็นไหม ตาแนมเบิ่งตัวแม่เพราะว่ามันตัวแม่น้อยเนาะ อ่าแสดงว่าได้ผลแล้วเด้อทุกคนเด้อ ถ้าเบิ่งอีกสองมื้อผ่านไป ว่าอันตัวฮวกเฮาสิแตกบ่เนาะ ถ้าติดตามเบิ่งตอนต่อไปเด้อทุกคนเด้อ โอ้ได้ผลอีหลี มื้อนี้ก็วันที่สองแล้วเนาะที่ว่าเฮาเพาะพันธุ์กบเฮาไปเบิ่งว่าตัวลูกน้อยมันเพราะว่ามื้อก่อนหั้นคือว่า Lanoy บอกให้เบิ่งหั้นเนาะที่ว่ามันไข่แล้วเดี๋ยวนี้เฮาไปเบิ่งว่าลูกอ๊อดมันสิเป็นจั่งใดเนาะไปเบิ่งนำกัน เพราะว่ามื้อนี้ผ่านไปสองวันแล้ว ไปเบิ่งว่ามันจิน้อยหรือจิใหญ่ส่ำใดเนาะไปเบิ่งนำกันอ้าวอย่ามาเบิ่งนำกันเนาะลูกอ๊อดเฮาสิใหญ่จิน้อยส่ำใดอู้เต็มบ่อเลย เห็นบ่ทุกคน อันน้อยๆนี่นะน้อยๆติดแคมนี่นะ <laughs> ดำปิกเลยอ๋อในน้ำกันนี่ ดิ้งดอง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 ว่ะลอยติ้งดองดิ้งดองดิ้งดองอยู่เต็มเลยป้าเห็นบ่อู้แสดงว่าประสบผลสำเร็จสุดนี้เนาะเมื่อก่อนหันให้มันโปรโมชั่นให้ตัวพ่อกับตัวแม่มันนอนสามมื้อสี่คืนห้ามื้อหกคืนมันก็บ่อันไข่เนาะอันนี้ฝนตกแล้วก็เลยไข่มือมือเดียวไข่ออกมาเต็มเลยอ้ายในที่สุดเราก็ประสบผลสำเร็จ ลองเบิ่งว่าตัวออดมันจะใหญ่ส่ำใดเนาะป๊าดอยู่พุ่นแฮงดำเลยโอ้มันจับขอบอันดำปีกเลยอ๋อมันสิได้จักล้านตัวนี่ เป็นล้านเป็นล้านล้านตัวพุ่นตินี่นะเพราะว่าเต็มเลยเห็นบ่ฝั่งนั้นคือการดำปีกเลยดำปีกอ้อมขอบสระเลยอ่าโธ่ <laughs> อันนี้สองวันผ่านไปได้ใหญ่ปานนี้แล้วสองวันผ่านไปเนาะในที่สุดกบเฮาก็ไข่เห็นบ่ทุกคนกบเฮาไข่แล้ว ในที่สุดมันก็ประสบผลสำเร็จ ถ้าเบิ่งอีกมื้อนี้วันที่สองแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งสิมาอัปเดตให้ฟังเนาะ อัปเดตให้เบิ่งว่าอันกบเฮามันสิเป็นจั่งใดแล้วมันสิแข็งแรงบ่กบน้อยเฮาลูกอ๊อดมันเนาะเป็นจั่งใดเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อแต่คลิปที่ว่าลูกอ๊อดน้อยนี่เนาะก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วก็ติดตามตอนต่อไปว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะเป็นจั่งใดก็บ๊ายบายแล้วพบกัน อี พี ใหม่เด้อบ๊ายบาย